กำลังสร้าง วัดนาโนน พระธาตุหนุนดวง
โอ้สวยมากเลยอะ โอ้ขับรถวนเจดีย์สามรอบขับช้าๆ
สามรอบ
โอ
อืม้
แต่สวยมากเลยอะ โอ้มีหนุมาน
อันนี้น่าจะเป็นช้างไหม พญาคชสารไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
สอง ไม่เสร็จดี
อืม อีกรอบหนึ่งป่ะ
พญานาคใช่
โอ้พญานาคสีเขียว
ที่นั่นที่นั่นสีออกเทาๆสีเงินเงิน
สวยเนาะ องค์ปู่พญานาค อ๋อช่วงนี้เป็น ช่วงที่ ปิดปรับปรุงใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะกำลังปรับปรุงอยู่ แต่ว่าเขาเสร็จตรงนู้นลาน
อ๋อ
ตรงนู้นแล้วว่าจะขึ้นมากวาดทำความสะอาด
โอ
วันนี้จะก้วาดข้างนอกก่อนกลัวฝุ่นมันเข้า
อันนี้เป็นทำสีเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ค่ะ ลง
อ๋อลงสีใหม่ ก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้ไหมคะ
เทปไอ้ปรับพื้นใหม่นะคะพอดีมันซึม มันมีน้ำ
อ๋อ
ตรงนั้นท่านมาทำพิธีปลุกเสกที่นี่เนี่ยหลวงพ่อรูปเหมือนหลวงพ่อที่ท่านเจ้าคุณที่ท่านมาสร้าง
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ หลวงพ่อ
ตรงนี้ยังไม่ได้กวาดยังไม่ได้ดูดฝุ่น
พระครูไพบูลย์ รัตนพรรัตนาพร
รัตนาภรณ์
อ๋อ ผู้สร้างวัดนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะผู้สร้างพระธาตุดวงนี้
อ๋อ พระธาตุนี้ทำสร้างมากี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่6
เข้าปีที่6 โอ้
ค่ะ 6 ปี 7 ปี
โอ้ได้สวยมากเลยเนาะแค่ข้างนอกก็สวยมากแล้วอ่ะ อืม
รูปภาพที่แต่เก่าแต่แก่บ้านเนี้ย ในหมู่บ้านนี่แหละท่านจะสร้างไว้เป็นสัญลักษณ์ว่ามีพิธีอะไรมั่งทำอะไรมั่ง
อ๋อ อ๋อเป็นประเพณีเก่าแก่
ประเพณีเก่าแก่ที่เขียนกัน
โอ้แต่เป็นเหมือนปูนปั้นไหมคะพี่
ปูนนั่นนะคะ
เนาะเป็นปูนปั้นเนาะ
ปูนใช่
อ่าแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่าประเพณีที่บ้านแถวนี้เขาทำอะไรยังไงใช่ไหม
อ่า ใช่
อ๋อ แล้วอันนี้องค์ปู่อะไรเอ่ย ยังไม่มีชื่อหรือว่ายังไงคะ
มีแล้วนะแต่พี่จำชื่อไม่ค่อยได้
<laughs> แต่สีสวยอ่ะ
มีนะ ค่ะ ปู่น่าจะมี
น่าจะเป็นปู่มุจลินโอ้หางอยู่ข้างบนเลย พี่เจ้าหน้าที่พาขึ้นข้างบน ปิดปรับปรุงได้นานหรือยังคะ
ปิดปิดเปิดเปิดถ้ามีนักท่องเที่ยวมาก็
อ๋อ ก็เปิดให้
เปิดให้มั้งคะถ้าช่วงนี้ฝุ่นเยอะ ก็เพิ่งเทเสร็จเมื่อคืน
อ๋อ
เราไปดูข้างนอกนี่หมอไตจะดู มันสร้างไว้อยู่
โอ้ มีหนังสือพระไตรปิฎกเต็มไปหมดเลย
รอ ดูข้างนอกสวย
พระองค์นี้ประมาณ200กว่าปี เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ พระบรมสารีริกธาตุ จากอินเดีย
อ๋อ
<laughs> ไม่ค่อยมีใครขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะ
ขึ้นค่ะ
นานๆจะมี
ก็ช่วงนี้ปิดปรับปรุงก็เลยไม่ได้ค่อยได้ขึ้นเวลาที่เขาสร้างตรงนี้เขาจะกั้นหมดเพราะว่ากลัวอันตราย
อ๋อ
มันเดินสายพวกเดินสายไฟ
อันนี้พิมพ์ลาย แล้วก็ลงด้วยมือทั้งหมดเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ โหงานละเอียดมากอ่ะ
นั่นเลย
สวยผนังก็สวย
เออใช่ ทั้งตรงฝ้าด้วย เป็นลายไทยหมดเลย
ช่างจากเชียงราย
โอ้ สวยมาก นี่ถ้าเปิดไฟสว่างนี่ยังจะขนาดไหนเนี่ย โอ้ ตรงไหนคะตรงนู้นน่ะเหรอตรงขาวๆนั่นนะใช่ไหมอ๋อถ้ากูตายเอากูมาไว้ที่นี่
อ่าอาทิเดี๋ยวนี้สร้างให้ญาติพ่อแม่พี่น้องตระกูล
อ๋อ ของท่าน
ของท่านมาอยู่ด้วยตรงนี้หมดทุกคนอันนั้นคือวิหาร
อ๋อ อ๋อ วิหารอะไรเอ่ย
วิหารโคที่ท่านจะสร้างไว้ตรงนี้
ค่ะ
อันนั้นคือหอไตรที่จะเอาพระไตรปิฎกไปไว้ที่เกาะกลางน้ำ
อ๋อ อ๋อตรงนี้เหรอคะหลังพระรูปท่านนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นรูปเหมือนท่าน
อ๋อ
ลูกศิษย์ท่านสร้างให้
โอ้สวยมาก
เอามาตั้งวันนั้นวันที่เอาขนท่านมาหวยฮานอยออกด้วย
เหรอโอ
ก็ได้สามตัวตรงๆนี้
้ โอ้เฮงเฮง
นี่ก็ได้ นี่
เฮงจังเลย
ถ้ารถพวกขนของที่เข้ามารถที่เข้ามาคือขนที่ท่านสั่งไว้ขนเข้ามา
เหรอโอ
ได้ทุกครั้งเลย้
นี่ไงนี่ไง <laughs> อ๋ออันนี้รถช่างอันนี้รถช่างอ๋อ
รถจะขนวัตถุมงคลอะไรที่ท่าน
อ๋อ
ได้ทุกครั้งเลย
อ๋อ
สั่งวันนั้นสั่งม้าสองม้าวัวควายมาแกจะชอบ
โอ้สวยมาก โอ้นี่เหรอสัตว์อ๋อ
ของม้า ใส่เกวียนเกวียนแกก็ไปหาซื้อมา มันเป็นของโบราณแกบอกว่าแกชอบ
อืม
แกก็ซื้อมาขนมา
อ๋อ ท่านอายุเท่าไหร่แล้วคะ
67พรรษาแล้ว67ปี
อ๋อโอ้ก็ไม่ถือกับว่าเยอะมากเนาะกำลังอยู่โอเคเลย อ๋อ
10หลังเป็นรองรับพระ
อ๋อกุฏิข้างหลัง
ใช่
อันนี้ก็เพิ่งสร้างใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่สร้างใหม่กุฏิไอ้ลูกศิษย์ท่านจะสร้างให้2 ล้าน
โอ
10 ห้ลัง
10 หลังอ๋อโอ้แต่ก็ดูสวยดูดีเนาะ
สอง ตรงนี้จะเป็นไว้ที่สำหรับพระเจ้าหนอกเจ้านาย
อืม อ๋อ
ติดองค์ติดแอร์เรียบร้อย
อ๋อโอ้สวยมากเลยอ่ะ
เป็นลานอย่างนี้รู้สึกคือ
อืม
รู้สึกปรับสวน งบปรับสวนพื้นที่นี้จะต้องปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยแกตั้งไว้12
อ๋อ
ล้าน
โอ้ โหเอามาพัฒนาจริงๆเลยเนาะ
แกจะต้อง มี
อืมสวยมาก
คนเฒ่าคนแก่มาอย่างนี้แกยื่นให้
เหรอ
แกยื่นให้
อ๋อให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นใครคนแถวบ้านนี้เลยเนาะ
มีญาติแกมาถ้ามาอย่างเงี้ยแกยื่นให้
อ๋อ
คนเฒ่าคนแก่แต่ละคนมาสี่ห้าได้4,000 5,000 มาอยู่
อ๋อ
ท่านมีเท่าไหร่ท่านยื่นให้หมดเลย
โอ้สวยมากเลยอะ เป็นวัฒนธรรม
ใช่
โบราณอ๋อนี่พิมพ์พระ <laughs> ใช่ไหม
เป็นตัวท่าน
เออ อ๋อเหรอ
เป็นเขาจะสร้างเป็นตัวท่านว่าท่านต้องนั่งทำพิมพ์พระเพื่อใช่แต่พิมพ์พระเพื่อจะให้
แต่ละองค์อะเหรอ
ปลุกเสกและให้ญาติโยมไปบูชา
อ๋อทำเอง
จะนั่งทำเองตอนเด็กเผาเองทำเอง
เหรอโอ้โหสุดยอดเลย
เผาเองทำเองด้วย
อืมโอ้สวยมากเลย
ครั้งแรกจะบอกว่าแกจะไปอินเดียจะขึ้นรถ
เนี่ยเหรอ
จะบอก
อ๋อ
จะขึ้นไปจีนมั่งไปฟิลิปปินส์มั่ง
เหมือนแบบเล่าเรื่องเนาะ
เราเรื่องไว้แกจะบอกว่า
อ๋อ
เคยไปอยู่
อ๋อเหมือนชีวิตท่านเลยนะเนี่ยเนาะใช่ไหม
แกอยู่คณะสี่ของวัดหงส์
อ๋อ วัดหงส์วนารามใช่ไหมคะ
ไปนั่งเขาทำอะไรทำ
อ๋อ
ลูกศิษย์ยังไม่ตื่นเหมือนหุงข้าวรอลูกศิษย์ละไปบิณฑบาตกลับมาลูกศิษย์ตื่นกินข้าว
เออโอ้สุดยอดเลย
พระเกจิดังแต่ไม่เคยขาดเรื่องบิณฑบาต
อ๋อ
กลับมาลูกศิษย์ยังไม่ตื่น
<laughs> ลูกศิษย์ยังไม่ตื่นหุงข้าวรอแล้ว
กลับมาบ้านเนี่ยญาติโยมจะให้ข้าวสารข้าวอะไรไปเนาะ
อ๋อ
ขนไปเพื่อจะหุงข้าวไว้หุงข้าวให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์แก เพราะว่าบางครั้ง
ช่วยงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
หลับนอนเที่ยงคืนเที่ยงคืนอะไรมั่ง
แล้ว อันนี้คืออะไรคะที่เป็นลูก
อ๋อเนี่ย
เป็นตัวท่านใช่ไหมหรือว่า
ตัวท่านค่ะ
อ๋อ โอ้สวยจังเลย
บอกว่าสร้าง
มาวัดนี้ชื่อวัด
วัดนาโน
วัดนาโนนหรือวัดหนุนดวง
ค่ะพระธาตุหนุนดวง
วัดพระธาตุหนุนดวงโอเค